สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลค่ะ ตัวนี้เป็นท่อนพันธุ์หญ้าปลูกเลี้ยงสัตว์นะคะ ปลูกเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ตัดใหม่ๆจากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนเลยนะคะ ชุดนี้ สวยๆเลยค่ะ เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูงนะคะสำหรับหญ้าหวานอิสราเอล โปรตีนของเขามีสูงถึง 20% เลยค่ะ จึงเป็นที่นิยมและก็ต้องการในการนำไปปลูกให้สัตว์เลี้ยง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้เลยนะคะตัวนี้ ช่วงนี้ก็เริ่มมีพี่ๆจากหลายพื้นที่นะคะ สอบถามท่อนพันธุ์หญ้ากับทางสวนเข้ามา แล้วก็นำไปปลูกเรื่อยๆเลยค่ะ ตัวนี้ปลูกง่ายโตเร็วค่ะสำหรับหญ้าหวานอิสราเอล สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจท่อนพันธุ์หญ้าไปปลูก สามารถสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางสวน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางสวนไว้ด้วยนะคะ